เอาละค่ะนักเรียนขยับเข้ามาใกล้ๆค่ะ เร็วๆเร็วๆมันจะเดินอ้อยอิงกันอยู่นั่นแหละ เชิญค่ะ
จะมีการแข่งขัน ฟุตบอลลีก ระดับมัธยมนะครับ
ถึงแม้โรงเรียนเราจะมีนักเรียนชายเพียงแค่สิบหกคนแต่เราก็จะส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันฟุตบอลลีกในครั้งนี้
ฟุตบอล ฟุตบอล อ้าว
ตาย
ตู้ช
พูดถึงเรื่องฟุตบอลแค่นี้ลงกันเลยเหรอ
อะไรล่ะ
โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนสตรีนะคะจะมีทีมฟุตบอลได้อย่างไรดิฉันขอคัดค้านค่ะ
เอ้า เราตกลงกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเราที่ได้รับเด็กนักเรียนชายไว้ไงคะ
เศร้าเลยหมูเจ้าเศร้าเดี๋ยวนี้หูปากเลยจะไหนยังไหนก่อนก็ว่าผสมควรจะมีทีมฟุตบอล
ผสมควรยังไงนักเรียนชายมีสิบสองคนเป็นทีมฟุตบอลทีมหนึ่งเลย
มัน
Don't speak อีสานเศร้าเว่าเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ นี่เรามาประชุมเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
ท่านผอคะทานยาก่อนดีกว่าไหมคะเผื่ออาการจะดีขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ใช่ มาสเตอร์ชิไปบีบยาให้ท่านผอกินเพราะว่าท่านผอรู้สึกผิดปกติเลย
นี่คุณโซล่าฉันไม่ได้ผิดปกติเลยเมื่อเช้านี้ก็กินไข่สองใบมะเขือลูกหนึ่งไส้กรอกอีกหนึ่งอัน
ไม่เป็นไรถ้าท่านผอไม่กินฉันกิน
ฉันก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วคุณกินก็กินไปเลย
ก็กินเนี่ยฉันไม่สนใจหรอกฉันก็กินให้ดูเลย
เรามาประชุมอะไรกันฉันยังไม่เข้าใจเลยวันนี้
เรื่องทีมฟุตบอลค่ะท่านผอ
อ๋อ เรื่องวอลเลย์บอล อ๋อ และและใครจะเป็นโค้ชล่ะ ใคร
ผมเองครับ
เออ ฉันด้วยค่ะ
อุ้ย ตายแล้ว
ผมผมด้วยครับ
แล้วแล้วเชียร์ลีดเดอร์เป็นยังไงบ้างเอาผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คน แล้วก็ตีลังกาไหม ที่เคยเห็นตีลังกาแต่ละคนนี่ไม่เคยยืนได้นะขาหักทุกคนเลย อ้าวโซลาไฟทำไมจูบโต๊ะอย่างนี้ล่ะ
น่ะเงียบไปแล้ว น่าจะกินตั้งแต่แรก
ดูสิเขาเป็นอะไรน่ะ
สงสัยจะตายแล้วค่ะ
ฮะ
ยังหรอมั้งคะ
เออ ขอสรุปเลยนะคะว่าเราจะตั้งทีมฟุตบอลกัน
เอ่อตกลงก็เราจะตั้งทีมไปว่ายน้ำด้วยกัน เห็นด้วยไหม ไม่รู้ล่ะเอาเลิกประชุมดีกว่าฉันคิดว่าฉันจะไปทำฟัน ฟันข้างนี้มันเจ็บมากเลยรู้สึกว่าพูดไม่ค่อยชัดด้วยมันมาเจ็บถึงหูอ่ะเลิกประชุมเลิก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 